สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เรียกว่า timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะสำหรับ สิบสอง ราศีเลยนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไรนะคะสำหรับคลิปของอาจารย์กิ่งฟ้าทุกๆคลิปกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็สำหรับพวกดวงรายเดือน สิบสอง ราศีนะคะ จริงๆคลิปนี้ก็คืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คลิปที่กิ่งฟ้าจะลงเนี่ยมันจะช่วงระยะเวลาเดือนประมาณกันยายนตุลาคมนะคะ ฉะนั้นดวงรายเดือนต่างๆกิ่งฟ้าจะแปะ list นะคะหรือแปะ ตัวลิงก์ต่างๆเอาไว้ด้านล่างใต้ description นะคะสามารถไปคลิกไปดูราศีของคุณได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากดูคลิปนี้นะคะว่าเรื่องสำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันอย่างมีสติกันได้เลยค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ
สวัสดีนะคะ
เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไรมาดูเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่าคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ Healing Priorities Relaxation Page of Swords The Moon Page of Cups Eight of Wands Nine of Swords Two of Pentacles Six of Pentacles Nine of Swords อ่ะขออภัยค่ะ Nine of Wands Judgment Eight of Swords Five of Cups Knight of Pentacles โอเค พระแม่รัศมี แล้วก็เป็นพระอุปคุตนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ กิ่งฟ้าอยากจะบอกเป็นคำเตือนละกันสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ ระมัดระวังเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์นะคะ ที่คุณเองอาจจะแบบบางทีแบบสติมันหลุด หรือความคิดของคุณรู้สึกว่าคุณคิดยังไง แล้วทำไมไม่เป็นไม่เป็นไปตามที่เราคิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าบนโลกนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นอย่างใจเราทุกอย่างหรอกค่ะ บางทีมันอาจจะแบบว่าเออเป็นอย่างใจตามที่เราต้องการ แต่บางสิ่งบางอย่างบางทีมันอาจจะมีบางอย่างที่เหมือนต้องเป็นบททดสอบ เป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ให้กับชีวิตมนุษย์ของเรานั่นเอง ฉะนั้นเลยบอกว่าไม่มีใครที่มีชีวิตที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้น ถ้ามัน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปมันจะดีดีเกินไป มนุษย์เรามันมาเพื่อแบบเกิดมาเพื่อสู้ด้วยหนึ่งส่วน เกิดมาเพื่อเรียนรู้ เปิด เปิด เกิดมาเพื่อเอ่อมาเจออะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตนั่นเองนะคะ ฉะนั้นให้มองทุกอย่างให้เป็นสายกลาง มองทุกอย่างให้แบบเป็นความเป็นจริง แล้วคุณจะไม่ทุกข์กับมันนะคะ อันนี้กิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านกอดบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะ เอ่อจะบอกว่าช่วงนี้มันแค่ว่าเป็นเรื่องอารมณ์เรื่องความความคิดของคุณที่มันจะสวิง ฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณสามารถควบคุมมันได้ มันก็จะไม่เกิดปัญหาแหละนะคะ แล้วก็ พลังงานก็ขึ้นว่าคุณจะถ้าสมมติคุณเพิ่งบอบช้ำเพิ่งผ่านงานสีดำหรือว่าเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจอะไรบางอย่างมา คุณจะสามารถฮีลจิตใจได้เก่งมาก หรือว่าดีขึ้นกว่าเดิม หรือมีคนมาช่วยปลอบประโลมจิตใจ หรือว่าคุณอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นข่าวดีทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยปลดล็อกดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าพลังงานขึ้นการแบบประหนึ่งเปรยๆเนาะตายแล้วเกิดใหม่อ่าประหนึ่งว่าเออมันจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือเป็นได้ว่าความผิดหวังความเสียใจ เราจะรู้สึกว่าเข้าใจกับมันทำใจมันได้ หรือว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดตรงนั้น หรือว่าเรียนรู้จากสิ่งที่มันสูญหายหรือสูญเสียไปนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่า เอ่อขอเป็นกำลังใจให้คุณแล้วก็อย่าไปคิดในด้านลบนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะต้องดึงดูดอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านดีๆเข้ามาดีกว่านะคะอ่ะต่อจากนี้นะคะ สิ่งดีๆที่กิ่งฟ้าอยากจะบอกคุณก็คือ คุณเองนะคะจะรู้สึกว่าสบายใจมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลานี้กิ่งฟ้าถึงบอกว่าคุณจะได้รับการฮีลจิตใจในด้านต่างๆเอ่ออะไรที่มันเป็นความทุกข์ความผิดหวังอ่ะมันกำลังจะทิ้งออกไปกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะมีคนอุปถัมภ์คนรักคนเมตตา คนคอยเอ็นดูคุณดีมากๆ และในเรื่องของคำว่าคุณจะเข้าใจกับครอบครัวของคุณมากขึ้น หรือบางคนอาจจะแปลว่า ถ้าคิดจะแต่งงานมั่นหมายอยากสร้างครอบครัว อยากมีบุตรมีลูกสามารถที่จะมีได้หรือรับสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆหมาแมวอะไรเงี้ยมาได้เป็นเหมือนกัน แล้วก็จริงๆพระอุตคุปขึ้นมาส่วนมากแล้วแปลว่าคำว่าฟาดเคราะห์นะคะ หรือว่ามันแปลได้เหมือนกันว่าอะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะผ่านพ้นไปชีวิตของคุณจะกำลังจะรุ่งเรืองและดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ รวมถึงในเรื่องทรัพย์สินเงินทองของคุณช่วงนี้การเงินของคุณจะโฟลว์มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าการเงินของคุณจะมีเงินมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ช่วงนี้คุณพูดอะไรก็ตามแต่มักที่จะโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่ง ฉะนั้นใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการเจรจาการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่ หรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องแก้ไขปัญหาคนอื่น เป็นอาชีพซ่อม ซ่อมแซมอ่าแบบช่างซ่อมอู่ซ่อมรถอะไรเงี้ยเป็นต้น หรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาล เป็นอาชีพที่ต้องเดินทาง หรือเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นงานอิสระต่างๆนะคะ หรือเป็นอาชีพที่แบบในหนึ่งอาชีพคุณต้องทำอะไรหลากหลายสิ่งเยอะสิ่งต่างๆ สมมติได้เห็นภาพเลขาอ่าต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ใครที่คิดไม่ดีศัตรูหมู่มารหรือคนที่มันไม่ดีจะห่างไกลจากคุณ หรือว่าทำให้คุณเองเหมือนทำทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะทำให้คุณเองหลุดพ้นจากคนเหล่านี้นะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นนะ แต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องอดทนอีกนิดหนึ่งแล้วมันจะดีขึ้นเองนะคะ แล้วก็การทำบุญต่างๆ กิ่งฟ้าอยากให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผ้าห่อศพศพไร้ญาติทำบุญลงศพต่างๆ ช่วงนี้จะยิ่งดี ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องพวกถ้าสมมติที่วัดไหนมีการสร้างเมรุเผาศพนะคะร่วมบุญไป หรือว่าบูรณะเมรุเผาศพต่างๆ ก็ร่วมบุญไป หรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์เกี่ยวกับเรื่องคนยากไร้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ทำได้หมดเลย ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จขอให้คุณแค่เพียงแบบแผ่เมตตาและกรวดน้ำเป็นประจำจะยิ่งดีต่อดวงชะตาของคุณนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณดวงเปิดฟ้าเปิดดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆ มันกำลังจะดีขึ้นเหมือนแบบดวงของคุณกับค่อยๆดีขึ้นทีละ step ทีละขั้นตอนช้าหน่อยแต่มั่นคงนะคะ ฉะนั้นขอให้เป็นดวงฟ้าเปิดดวงเปิดขอให้คุณหมั่นกระทำในสิ่งที่ดี ขอให้บุญกุศลต่างๆ ถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆ จะหนุนนำดวงชะตาของคุณให้พบเจอสิ่งดีๆแน่นอน และชีวิตของคุณช่วงนี้จะพบสิ่งดีๆที่เรียกว่านาทีทองนะคะหมายถึงว่าจะทำอะไรก็รีบทำฟ้าเปิดดวงเปิด ช่วงนี้การเงินของคุณจะโฟล์ขึ้นจริงๆ หรือคุณจะหาเงินได้เก่งมากขึ้นกว่าเดิม หรือบางท่านอาจจะได้รับของขวัญชิ้นโบแดงของสำคัญ หรือว่าอาจจะแปลว่าได้บางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า เป็นของที่เหมือนแบบ เราได้รับแล้วรู้สึกดีใจภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่เราทำให้เรา happy มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะ เรื่องสุขภาพอีกหนึ่งอย่างกิ่งฟ้าอยากให้คุณนอนหลับให้เพียงพอนอนหลับให้ตรงเวลานิดนึงแล้วก็ระมัดระวังระบบภายในต่างๆโรคเลือดเลือดโรคเลือดต่างๆหรือว่าความดันหรือว่าในเรื่องพวกกรดไหลย้อนอาหารการกินต่างๆช่วงนี้เรามาระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้นะคะอ่าสองใบสุดท้ายแล้วกันคุณอาจจะพบเจอความรักหรือว่าความรักที่บริสุทธิ์อาจจะมาจากครอบครัวมาจากคนรอบข้างหรือมาจากเพื่อนฝูงก็เป็นได้แต่ช่วงนี้เนี่ยคุณจะเจอแบบเขาเรียกว่าความสุขความรักที่มั่นคงในชีวิตนะคะและคุณจะพบเจอความสุขนะคะอ่ะที่จริงๆอีกหนึ่งอย่างในการทำบุญถ้าจะทำบุญตักบาตรเนี่ยกับพระสงฆ์ในช่วงเช้าจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยคุณถ้าคุณเองอ่ะเอ่อทำอะไรก็ตามแต่ด้วยจิตบริสุทธิ์หรือช่วยเหลือคนอื่นโดยที่เราไม่เดือดร้อนแล้วทำแบบเป็นคนดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนอ่ะความสุขคุณจะแบบพบเจอความสุขที่แท้จริงหรือว่าคุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เรียกว่า จากร้ายกลับกลายเป็นดีอย่างแท้ทรูจริงๆ ฉะนั้นเลยบอกว่าทั้งความสุขพระอุตคุปขึ้นมา พระแม่รัศมีขึ้นมา ส่วนมากแล้วมันแปลว่าดวงของคุณกำลังจะดีขึ้น แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งในการที่อาจจะต้องจัดการต้องปรับเปลี่ยน จะต้องแบบไฟต้องต่อสู้บ้างในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายคุณจะเจอแบบความสุขในบั้นปลายแน่นอนนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้ ขอให้ทุกท่านพบเจอความสุขจริงๆนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุน ให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ